ครับวันนี้เราก็มาเดินทางสู่เมืองเฟืองครับ สปป.ลาว วิ่งมาทางทางด่วนครับจาก จากเมืองมา ครับทางด่วนจากเวียงจันทร์มาก็ประมาณสัก กิโลสามสิบสี่สิบโล ประมาณห้าสิบโลเลยครับออกทางหินเหิบครับออกวิ่งมาทางด่วน หน้าสู่ เมืองเฟืองนะ จ่ายตังค่าทางด่วนตรงหินเหิบครับจากเมืองมาประมาณร้อยกว่าโลครับไม่ไกลร้อยยี่สิบโลจากจับ location มา เดินทางสะดวกตอนนี้มีไฮเวย์ วิ่งมาสักแปดสิบโลนะเจ็ดสิบโลได้ประมาณนี้ครับแล้วก็จะเป็นทางแยกมาหินเหิบไปอีกสามสิบกว่าโลถึงเมืองเฟือง อันนี้ก็บรรยากาศนะครับระหว่างทาง ปีเราแวะกินข้าวครับ นี่ตรงนี้เขาปลูกกล้วย เป็นสวนกล้วยทั้งเขาเลยนะ สวนกล้วยทั้งเขาเลยครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศดีทางระหว่างไปเมืองเฟืองครับ นี่ ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับบรรยากาศก็ประมาณครับจะเลาะริมน้ำไปตลอดทางเลย ครับน้ำขนาบถนนไป ครับเดี๋ยวเราก็มาตอนนี้เราก็มาถึงเมืองเฟืองนะครับ เฟืองนะเดี๋ยวตอนสักบ่ายสี่เนี่ยเราค่อยไป ล่องเรือคายักกันครับ วันนี้เรามาผิดวันเลยที่ที่พักเต็มเลยครับ เรามาเลยที่พักที่นี่ครับเออเรือนพักเนี่ยเรือนพัก เป็นเกสต์เฮาส์ครับ นี่เป็นเกสต์เฮาส์แล้วก็ ที่พักมันสามร้อยครับ ครับ ห้องพักสามร้อยเอง ครับเป็นห้องแอร์นะ ครับนี่ที่พักเราก็ประมาณนี้นะครับ เป็นห้องพักรวม เนื่องจากเป็นตรงกับวันหยุด แรงงานที่หยุดสามวันทุกที่เต็มหมดเลย ที่พักสะอาดครับตรงนี้ สามร้อยบาทเอง มีที่แพพักเต็มเลยโอ้ กินที่ หาดเขาเรียกเป็นหาดนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าเป็นหาดอะไรเดี๋ยว ถึงเดี๋ยวจะแจ้งทีหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มาถึง หาดสามคอน ครับมีหาด ซูมไปก่อนนี่หาดสามคอนครับ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ดีครับโอ้โห เป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวครับ นี่ก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนสันดอนทรายนั่งเล่นกันครับตรงนู้น นะครับนี่ตรงนู้นเห็นไหมครับ บรรยากาศดีครับแถวนี้
มาทางพี่นา
คนเที่ยวเยอะครับวันนี้เป็นวันหยุดยาวเลยครับ ที่นั่งกินบรรยากาศดีคนแน่นมากในช่วงนี้ วันหยุดยาวครับ เป็นแพพักด้วย ร้านอาหาร โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยซูมดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับโอ้โหเนี่ยครับ <coughs> เมืองเฟืองเมืองเฟืองครับ <coughs> สั่งอาหารขึ้นมากินได้เลยครับตรงนี้ มีเวทีคอนเสิร์ตด้วยเนี่ย อาหารก็มีขายครับ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้โห ไปหาที่นั่งกันก่อนดีกว่าครับ นี่ก็บรรยากาศครับ สั่งอาหารข้างบนมา นี่ก็ อากาศดีแล้ว เล่นน้ำกันเยอะครับ มีแพล่องเลยครับ นี่ก็ซุ้มเป็นซุ้มอาหารสั่งขึ้นมาแล้วมานั่งกินเองครับ มีเรือพายเรือคายักครับกิจกรรม ที่พักก็ตลอดแนวทางนู้นครับ อากาศดีครับวันนี้ไม่มีแดดด้วย ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองเฟืองครับหาดสาคร ครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับอากาศดีครับ เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่กำลังฮิตตอนนี้นะครับที่เมืองเฟืองนะครับสปป.ลาวแล้วก็ มันจะมีอยู่ สามสี่ หาดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ค่อยมาไล่ดูกันว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวท่องเที่ยวข้างกันเยอะครับวันนี้ ที่พักเต็มเลยครับ ไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเราพาที่หาดไหนกันนะครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นหาดหาดดอนกลางใหญ่ครับเมืองเฟือง นี่เป็นที่เที่ยวที่ครับ อีกหาดหนึ่งเนาะ ใหญ่นี่ครับโอ้โหแถวนี้ร้านอาหารเยอะเลย เยอะกว่าหาดนู้นนี่ครับ โอ้เพลงคึกคืนเลย มีที่นั่งกินอะไรกินครับเหมือนเดิมนะเหมือนฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยถ่ายตรงนี้ง่ายเลยเนี่ย
เดินไปตรงนี้เหรอ
เออ ครับเกาะกลางน้ำเลย โอ้บรรยากาศดีตรงนี้โหแต่ทีนี้ถึงน้ำแรงหน่อยครับ เขาเพิ่งเปิดน้ำมา ครับรอบๆนี่ นี่ก็ ดูน้ำครับน้ำอย่างใสเลย ใสตรงนี้แรงครับน้ำ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าครับ เมืองเฟืองครับ นี่มาแต่เช้าเลยโห คนเยอะแต่เช้าแล้วครับวันนี้มันหยุดยาวครับ บรรยากาศก็ประมาณ เมืองกาญบ้านเราเหรอครับ ครับ ครับนี่บรรยากาศระหว่างทาง ครับทางไปเมืองเฟือง ก็เลียบแม่น้ำชองมาตลอดเลยครับแม่น้ำสองนะ ถนนเลียบมาตลอดทาง วิวก็ดูสวยดีครับแบบนี้ อืม ก็ไม่มีไฟติดนะแปลกนะ
ทำไมพี่ไม่เปิดไฟวะ
ทำไมเขาไม่มีไฟอ่ะ
อ้าวตอนแรกก็เห็นว่าเปิดอยู่นะ อันตรายแบบนี้
อืม
ประหยัดไฟ
ไม่ได้เปิดตอนกลางคืน
เขาทำ
<laughs> เนี่ยเปิดไฟเนี่ย สายไฟเกี่ยวขาดเนี่ย
ใช่เหรอ
<laughs>
ไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ
นี่เหมือนเมื่อกี้มันห้อยเดี๋ยวก็ตัดเอง
แบบ